อะไรนะ
อืม
ที่แท้จอยเกม
เกม Warframe อือหือ
มาแล้ว นี่
อ่า
ลงมาคนแรก
ลงมาแล้วโอ้โหใครวะ
โอ้โห
เรา
โอ้โหใครวะ
อ๋อห้องลงมาคนแรก
นั่นพี่แล้วเราคนสุดท้ายอีกแล้ว
โอ้ดูพี่
โอ้ย นี่ดูเราสีเดียวกันเว้ยเกม
เล่นไงวะลืม ไอพี่รอก่อนแป๊บนึง ขอปรับ
เออ
ปรับเสียงแป๊บ
เฮ้ยมี skill ด้วยเหรอครับ
เกมมีด้วยเหรอ
อ๋อครับกดกดกดวิ่งแล้วกด control นะครับมันก็จะสไลด์ให้เอง
อ๋อใช่เออเดี๋ยว ไอพี่ที่เตือนดิ
เออกระตุก
ปรับภาพกลางเลย
มันจะ มันจะเร็วมันจะเร็วกว่าหรือเปล่าไม่รู้ผมว่ามันน่าจะเร็วกว่า
รอก่อนดิปรับภาพเรียบร้อยแล้วโอเคติดซับเกม
ไม่ใช่
โอเค
ครั้งนี้เราลองเล่นแบบ spy ดูเปล่า
ยังไงครับ
กดอะไรวะแล้วพี่กดอะไรสไลด์แล้วไงต่อ E เหรอ สไลด์ใช่ไหม
เนี่ย ปรับ
อยาก
ดาบเราเป็นดาบไฟผสมครับ น้ำแข็งนะเนี่ย
ดาบได้มาไงครับซื้อมาเหรอครับ
ไม่รู้มันผสมได้ไงนะ ผมซื้อมาครับแต่มันต้องขายดาบเก่าทิ้ง
โอ้โห ขายดาบเก่าทิ้งก่อน
แต่ปืนมันดีขึ้นน้อง Warframe อ่ะเดี๋ยวนะ
มันเปลี่ยนไปเยอะอะซอมบี้ก็เปลี่ยนไป
ซอมบี้วาดเองดิ
ไม่ใช่ซอมบี้อะอะไรเอ้ย
เอ้ย
spy มัน spy มัน spy
เอ้าไม่บอก
ไม่ส เฮ้ยจ้า
คนอะไรวะดาบที่ ระบาดมาก็ดี กดค้างมันจะนี่ใช่ไหม
มา
ดาบไฟใคร
โอ้มัวมัวมัว
ดาบไฟเราเนี่ยแหละมันติด assist ให้ใช้ดาบไฟอะ
พี่เอาดาบไฟมาไหนอะ
โอ้โอ้โอ้
ก็เล่นเรื่อยๆแล้วมันตก skill ดาบไฟอะ แล้วก็ใส่ skill ดาบไฟเข้าไป
วิกระตุกมากเลยเมื่อกี้
มันตีกันมั่วนะครับ
คนอะไรเปลี่ยนปืนวะ F เหรอ
เออ F
เฮ้ยมันใช้ปืนสั้นกดตัวไหนครับ
F
กด F ครับมันเปลี่ยนปืนกด F ครับ
อ๋อ โง่มาสนานเลยเนี่ย
ว่าคลิปน่าจะเลื่อนนะ
ลองดิ
ผมอัดคลิปเนี่ยไม่ไม่ลื่นเลย
รอให้เรือฟื้นก่อน
ให้จำได้ก่อนว่าเล่น
มันเล่นเป็นหลายอย่างได้มันเล่นเป็น Dead Space ก็ได้เล่นเป็น เล่นเป็นพวกสายลับก็ได้นะเนี่ย
ขึ้นมาครับขึ้นมา
โอเคเล่นเป็นสายลับอะ
กินแล้วดิ
พวกสายลับ ไปเลย
โอ้โหปืนสั้นคู่ด้วย
อ่าผมมา ราคาเอ้ยทำไมค้าง
ใครใครใช้ปืนสั้นคู่อ่ะ
เอ้ยอยู่ดีผมค้าง
ไหน
เอ้ยค้าง
จะ
อ่ะหลุด
น่ะ ไม่ได้หลุดครับมัน เน็ตหัวมัน เอื้อ
เอ้ยไม่ใช่อยู่ดีขาโอเคหายแล้ว
โอเคมันโหลดอยู่อ่ะของเราอ่ะ
มันช่วง ไอ้ทุกคนยืนวิ่งอะไรไม่รู้เนี่ย
ทำไมหัวเราหลุดอ่ะ
มันทำไมหลุดหมดทุกคนเลยอ่ะ
หัวหลุดหลุด โอเคไม่ได้หลุดละมาละมาละ
ไม่หลุดหมดทุกคนเลยดิ เอาเราอยู่คนเดียวอ่ะ
เราอยู่ที่สองคน
ไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะ ดูเกมครับ
งั้นเดี๋ยวเราสร้างห้องเองก็ได้ตาต่อไปพี่ออกเลยพี่เอ้ย
เอาเอ้ยแต่กดคิวเกมคิวเกมของนี้คือเอาเกมไปเลยอ่ะ ไอ้เล่นไปเลยเดี๋ยวผมตามไป
โอ้ยเจ็บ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 
เมแล้ว ใครเป็นหัวแทส ที่ล้มเหรอ
ใช่ล้มกันป่าเลยตอนนี้เล่นกับจิมมี่กีตาร์
ตรงนั้นมันนี่พี่พี่พี่เลย
เออเข้าปิดมาต่อแต่แล้ว
โอ้ โอ้ เออเกมเทพทูใส่ซองมันอะไรอ่ะ คือเกมเกมแท้ใส่ซอง
อ๋อมัน
แล้วมีละมันมีสองคนด้วยกูใส่ซองกับแพ้ใส่ซอง
มันเกรียนครับผมเป็นพวกเกรียน
ใช่
มันมาโชว์เกมแท้ไฟฟอง
ต่อไปตอน จอยแล้วจอยแล้วตอนนี้จอยแล้ว
เนี่ยพี่ไอไอแบบเนี้ยคือ skill เนี่ยพี่เก็บไปยังเนี่ย
ไงครับ
เออมันคือ skill
นะครับ
เราเราก็รอให้มัน up
เนี่ยเนี่ยเกมเนี่ยเนี่ย
มาแล้ว
skill เกมอะไรไม่รู้
อ๋ออันนี้ มันใช้ยังไงครับ
รอ
มันเดี๋ยวมันต้องออกแล้วค่อยไปใส่อีกรอบนะครับ
อ๋อ
อ้าวตามมาดิ
แต่ถ้าใส่มันต้อง up เวลของที่จะใส่ให้เยอะๆครับ
โอ้โอ้โอ้
ตามมาเฮ้ยนี่ใครเนี่ย ทุกคนอยู่ไหนอะ
แล้วหลงทางอ่ะหลง
เฮ้ย
ดูในแผนที่
ทาง
มานี่
ครับดูในแผนที่
เจอเจออิดแล้วเจออิดแล้ว
ครับ ข้างล่างอะครับ
ออกไปรับครับเดี๋ยวออกไปรับ
เจออยู่กับอิดแต่ตอนเนี้ย อิดอิดตัวสีเทาอะหรือตัวสีอะไร
นี่อันนี้ผมอัน
ชวน
อ้าวไอ้
นี้ผม
ชวน
ใช่
อาติมาเล่นปะ
ก็ อย่างวันนี้เล่นเกมนี้
เออตีเล่น
เริ่มเริ่มละเริ่มมันละ เหลืออิดอะหาอิดไม่เจอ
แป๊บนึงแป๊บนึง เราเรา
โอ้โอ้โอ้โหถูกเลเซอร์ยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์
skill
คือกล้องวงจรปิด มันคือป้อมครับ
เรียบร้อยละ
อะไรวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ไปไปเดี๋ยวยิงคุ้มกันให้ครับ
ก็โดนหลบกดอะไรวะไม่มีเหรอ
มีไม่ใช่เหรอ กดชิปไง กิ้ง แล้วก็ปีน
โอ้มันเรียบร้อยแล้ว อุ้ยโดนใครยิง
หลงทางอยู่ไหนไม่รู้
ติดตามแมปมาดิที่มันบอกอะ
ตรงนึง เจอ เออ
เออเรียบร้อย
อ่าเจอละ
มันอิดอิด ไปไปต่อไปต่อ คุณยังจำท่านี้ได้หรือไม่ ท่าอะไรวะที่มันกระโดดเกาะไปเรื่อย
มาตรงนี้ครับมาตรงนี้
ที่กดอะไรวะที่มันแบบกระโดดไต่กำแพงไว้เรื่อย
เฮ้ยเฟนเฟอร์เฟนเฟอร์เฟนเฟอร์โอ้โห
เออ
กระเด็นเลย
เออ
แต่ตั้งแต่แล้ว
เออ อ๋อมันต้องให้เออมันต้องยิงเซ็นเซอร์
อ้าวเมื่อก่อนเราพวกเราโง่มากเลย
เนี่ย เนี่ย โอ้โง่มาตั้ง มาตั้งสามร้อยหกสิบห้าวัน
ผมเปิดเองผมเปิดเองผมเปิดเอง
ก็เลยเปิดเวลาเปิด
มันกด X ไง เออต้องทำลายแท่งนะ ให้ลากมันสีเข้ามาปะ
วันนี้เราจะเล่น
ไม่รู้อ่ะเผื่อมันเล่นไง มันชวนเราคุยอะไรนาปีซอมบี้ให้เราเนี่ย
เออเราก็อยากเล่นนะแต่ Windows เอ็กซ์ พี ไม่รับ
เออแล้วก็ เอ็ก พี
โอ้โหผม Windows แปดครับ
โอ้ Windows แปดยังไม่รู้เลยรับหรือเปล่า
โอ
รับ
้
Windows แปดรับเกม
ใช่ครับ
Windows แปดดีจัง
แต่หลายคนบอกว่าไม่ดี
ใช่มันไม่ดีครับ
มันเปล่ามันใช้กับไอ้นี่ไง
โดนลุม
โอ้
พวก
โดนลุมโดนลุม
อู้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 
โดนลุมโดนลุม
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้
อยู่ไหนเล่า เดี๋ยวละ โหขึ้นไปได้ไงน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวลงมา
ย่ะอือ
มันมีที่ชุบชีวิตสองอัน
อันนี้เอาอยู่ดีกดเมาส์กลางมันเป็นอะไรไม่รู้เลย
เออเมาส์กลางมันปุ่มอะไรอ่ะ
มันปุ่มใช้ skill ครับผม
ใช่ครับโอเค
โหลืมไหมเนี่ย ไปไปไปจากที่นี่กันไปจากนรกที่นี่กัน แอคกด X ก่อนแฮก
ใช้ไงวะ โอ้ใช้งี้นี่เอง
เรียบร้อยแฮกเรียบร้อย
ครับเร็วๆครับเร็วๆเฮ้ยพวกคุณไปไหนเนี่ยมาดิ
อิดมาเร็ว
นึง ตรงนี้มันเยอะ
กำลังเคลียร์ข้างหลังอยู่ครับตอนนี้
โอเคเสร็จแล้ว เราใช้ดาบคู่อย่าง ผิวอ่ะตอนเนี้ย
นี่มันกดใช้ดาบแบบใช้ดาบเลยได้ไหมครับ
เนี่ย
เออ
<laughs> หลบแบบ professional
ไปไปเอ้ยไม่มันไม่ใช่ทางนี้นี่ที่ลงมา
มันให้ไปทางโน้น
กระโดดเลยครับ
เจอ
มันให้ไปทางโน้นก่อนไม่ใช่ฮะ
ลงมาข้างล่างดิอีข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไม่ให้ไปข้างล่างเหรอเนี่ย เอื้อติดเลเซอร์
ไปที่เดิมอะ โห ไปแล้วครับ ต้องพออิดอะ รีพายให้ดู
ดีดู
นี่
สกิล
เลเซอร์
ระวังนะครับ
ใครเล่นอะไรวะ
ไหน
อะไร
ยูฮู
อ้าว รีบเหรอ มาแล้วโอ้ เต็งหัวแป๊บเดียว เฮ้ยเลเซอร์ ถ้าเป็นหุ่นยนต์เราฟันแล้วไม่ติดไฟ
ช่วยยิงป้อมเร็ว
นะ
ป้อม
ทำไมแหลกจังวะ
ไม่แหลกนะ
เปิดกล้องแล้วถ่ายไปคนแหลก
คนแหลมเท่าไหร่อ่ะ
แรมสี่ครับผม
อ๋อพี่ถ่ายอยู่
ครับ
กูแรมสี่เยอะผม
พี่ปรับภาพสวยปะเนี่ย
ปรับเป็นมีเดียมครับ
เอ้าวันแหลกอยู่แล้วดิปกติ
โอ้หลุด
เอาหลุดเหรอ
เฮ้ยพี่พี่โดนยิงผมคุ้มกันให้โอ้โอ้โอ้ยพี่
thank you ครับผม
พี่พี่ถ่ายอยู่แล้วเนี่ย
ครับผม
อ๋อ
ขโมยถ่าย
อ่ะพี่ขี้เหรอ
จะ โอ้โห
<laughs>
ไปไม่ถูกเลย
สตันเลย
อุ้ยโต๊ะ
โอ้ยช่วยด้วย
พี่มี channel ด้วยเหรอ
มีครับ
ไม่เอามานะผมไปซับให้
เออเออ เออล้มครับล้มล้ม
ถึงแล้วอุ้ยพี่พี่ดาวพี่ดาว
โอ้
ก็อะไรวะลืม
กดตัว X ครับผม
เอ็ก ออกพลังญี่ปุ่น
พี่เปลี่ยนสีตัวก็ได้นะ
โอ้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 
ก่อนที่มีแสงนี่หว่า
วิ่งด่วนครับ วิ่งด่วนเลย
ไก่แนวนี้ใช่ไหมแม่อ่า
สไลด์ สไลด์ สไลด์
สไลด์ไก่เฮ้ยนี่น่าเป็นจุดจบของเกมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ผ่านด่านดิ
เอา เออ
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอมันมาเยอะๆเราค่อยจัดการ
เออเหนื่อย รอผมด้วย โอ้สไลด์นานเลย
พี่เร็วมาพี่
โอ้สไลด์ได้นานเลย
พี่เร็วไป
โชคดีครับผมโชคดีครับ
<laughs>
โอ้เฮ้ยลงมาดิ
โอเคกดได้กดได้
เร็วๆลงมาดิ
กดดิ
ลงมาเลย ไปเลยไปเลยไปเลยอุ้ยมันมาแล้ว
ทำอะไรทำอะไรกันน่ะ ปากไก่ยังใช้ปืนพกยิงได้นะ
เทรอแหมมาแล้ว
โผล่มาลังหก
เท่เลย ชอบตอนเนี้ยโคตรเท่
เมื่อก่อนได้เลยแบบกระตกตะลองเลยตอนจบ
เยส แรงหกแล้ว yes
แรงยี่สิบเลย
โอ้โห ครับ
กระดาษแรงเจ็ด
ผมไม่ชมครับ